การที่เขากลับมาในครั้งนี้ในเวลานี้เนี่ย จักรวาลต้องการในการบอกอะไรคุณคะ จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ Tarot Insight ตอบคำถามเชิงลึกนี้กันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นฟังอย่างมีวิจารณญาณนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานไพ่ในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูหน่อยนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะ คนคนหนึ่งที่คุณคิดว่าเขาไม่น่าจะกลับมาได้ เขากลับมา พลังงานไพ่ของคนคนนี้ เขาทักกลับมาหาคุณ ในวันที่ตัวคุณ move on จากคนคนนี้ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ ตัวคนคนนี้ เหมือนกลับมาคุยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ แต่ในใจของคุณค่อนข้างรู้สึกสับสน เพราะอย่างที่บอกเลยค่ะว่า คุณเริ่ม move on คุณเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเอง ในจุดหนึ่งแล้วด้วยซ้ำไปอ่ะ แต่เขากลับมาสร้างความสับสนในใจของคุณ ทีนี้ขอเช็คพลังงานหน่อยนะคะว่าเขากลับมาในครั้งนี้ เขากลับมาทำไมคะ หลังจากที่มันมีการถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ตัวเขาไม่เคยลืมเรื่องของคุณเลยนะคะ พลังงานใบแรกมันเป็นพลังงานของการถอยห่าง แต่พลังงานในใบต่อมาเนี่ย มันยังไม่ได้ลืม มันยังมีความนึกถึง คุณยังอยู่ในจุดของความค้างคาในใจสำหรับเขาอะ เขาไปเจอความรักใหม่ที่ไม่ work มา เจอความสัมพันธ์ที่ทำให้เขาเหนื่อยใจ หลังจากที่เขาเดินออกไปจากคุณ เขากลับมาเขาตั้งใจในการจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเหรอ เขาอยากจะกลับมาเพื่อเช็ค เช็คความรู้สึกที่คุณ คุณยังมีโอกาสให้กับเขาไหม คือในใจหนึ่งนะ เขาอยากจะง้อคุณค่ะ แต่ด้วยอีโก้ของคนคนนี้ มันเลยทำให้เขาเนี่ย ไม่ได้กลับมาชัดขนาดนั้น มันจะเป็นลักษณะของการแบบ ดูว่าคุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาแค่ไหนอะ แต่เจตนาแรกที่เขาจะเข้ามา เขานึกถึงคุณ ในมุมนึงอย่างที่บอกว่าเขายังค้างคาความรู้สึกกับคุณ เขาอยากจะขอโอกาสจากคุณ อยากจะกลับมาคุยกับคุณ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ย คุณยังพร้อมให้โอกาสและให้อภัยเขาไหม ขอถามต่อเลยค่ะว่าเขาตั้งใจในการที่เขา จะกลับมาดีกับคุณแค่ไหน ความคิดดีนะคะ แต่การกระทำอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะพลังงานของไพ่ที่มันขึ้นมา สิ่งที่มันต้องแลกในการที่เขาเดินออกไปจากชีวิตคุณคือ ความไม่ไว้วางใจเหมือนเดิม และ การกระทำของเขามันไม่ได้สม่ำเสมอเบอร์นั้นน่ะ คือตอนแรกอ่ะ เขาคิดดีนะ เขาอยากจะกลับมาเลย แต่ มันเป็นการ มันเหมือนพลังงานของคุณกับเขามันไม่ได้แมทช์กันน่ะ การทำดีของเขามันไม่สามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ เขาไม่สามารถที่จะยืนหยัดในการยืนยันตัวเองว่า ต้องการในการที่จะแก้ตัวใหม่ การกระทำของเขาเมื่อเจอความไม่เชื่อใจของคุณ มันเลยทำให้เขาเดินหน้าถอยหลัง และวนซ้ำกับการ ทำร้ายความรู้สึกของคุณอีก ทีนี้ขอกลับมาดูค่ะ ความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของเขา ทีนี้มาดูค่ะว่า จักรวาลต้องการจะสื่ออะไรคะ ดึงเขากลับมาทำไมถ้ามันไม่ work หรือมันสุดท้ายแล้วมันไม่ได้แบบคบกันได้ดีๆอ่ะนะคะ ดึงกลับมาทำไม พลังงานของไพ่ที่มันขึ้นมาคือ จักรวาลกำลังจะถามค่ะว่า คุณรักตัวเองได้จริงๆแล้วหรือยัง คุณเลือกตัวเองจริงๆได้แล้วหรือยัง คุณนิ่งพอในการมองพฤติกรรมของคนคนหนึ่ง ผ่านการกระทำได้แล้วจริงๆหรือเปล่า หรือคุณจะรีบในการให้โอกาส โดยมองข้ามสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ หรือสัญญาณบางอย่าง ที่คุณรู้อยู่ในใจว่า เขาไม่สามารถทำได้ในระยะยาว สิ่งเหล่านี้ มันคอยเตือนคอยบอกคุณค่ะ ว่า สิ่งเก่าๆเดิมๆที่คุณผูกยึดโยงกับความสัมพันธ์นี้เนี่ย คุณรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่สามารถพัฒนาไปในรูปแบบที่คุณต้องการได้ แต่จักรวาลส่งเขากลับมาเพื่อถามคุณอีกครั้งค่ะว่า ตัวคุณ พร้อมจริงๆไหมในการที่จะเลือกตัวเอง ตัวคุณพร้อมจริงๆไหม ที่คุณจะ คัดคนที่ไม่ใช่ สิ่งที่ไม่ใช่ และพร้อมในการที่จะ เริ่มต้นใหม่กับคนที่ มันไม่ได้อุปสรรคขนาดนี้ มันไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ นะคะ คุณแกร่งพอหรือยัง เพราะถ้าคุณกลับไปในความสัมพันธ์เดิมนี้อีกเนี่ย คุณต้องเจอกับ ทั้ง ตัวเขา ที่ยังมีความไม่มั่นคงในจิตใจ ตัวคุณ ที่สูญเสียความไว้ใจ มันเป็นอะไรที่แบบดึงกลับมาค่อนข้างยากนะ เพราะฉะนั้นในตรงจุดนี้อ่ะ จักรวาลกลับมาถามคุณอีกครั้งค่ะว่า คุณพร้อมในการจะเดินหน้าหรือคุณจะ เลือกในการที่จะกลับไปในสิ่งเดิมแต่ต้องบอกเลยนะว่า คุณจะเหนื่อยและคุณเองอาจจะต้องแบกปัญหาหลายๆอย่างกลับเข้าสู่โหมดของความเหนื่อยใจอีกครั้ง หรือคุณจะเลือกตัวเอง แล้วเริ่มต้นใหม่ มันอาจจะไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่ที่มีใครใหม่มาเลยในทันที แต่คุณอาจจะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเองในการอยู่กับตัวเองให้ได้รักตัวเองให้เป็น และ เลือกตัวเองเคารพตัวเอง ไม่ใช่ การวนซ้ำกับความเจ็บปวดเดิมๆนี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าและหมออธิบายตามสิ่งที่เห็นนะคะ